กราบสำนึกพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับอาวุโส เดือนนี้ก็ เป็นเดือนใหม่และกรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอิทัปปัจจยตานะครับว่า เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมาก จึงต้องอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาถึงสองพระองค์ คือผู้ที่ให้ลายคันนาบนจีวรเนี่ยพระพุทธเจ้าปัจจุบัน แล้วพระพุทธเจ้าอนาคตก็คือพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็บารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย จะไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยนะวันนี้ผู้น้อยก็ จะพูดให้ทุกคนได้ฟังถึงเรื่องอจินไตย ซึ่งหลายๆคนบอกว่าถ้าพูดแล้วมันจะไม่มีคนเข้าใจนะครับ แต่จะต้องพยายามพูดให้เข้าใจนะครับ ครับ ก็ลองอันนี้เป็นไตเติ้ลนะครับ ลองฟังดู
ถ่ายทอดเบิกธรรมเมตตา ลูกไฟจำนวนมากมายค่ะลอยลงมาด้วยความรวดเร็วจากท้องฟ้าที่ไกลโพ้นลอยลงมาใกล้กับพื้นผิวโลกแต่พอจะใกล้กับพื้นผิวโลกลูกไฟนั้นก็เปลี่ยนเป็นโคมสีแดงค่ะเป็นโคมสีแดงแล้วพอตกกระทบพื้นโลกก็กลายเป็นมนุษย์ค่ะและที่น่าตกใจก็คือเป็นมนุษย์ที่แต่งตัวและมีรูปร่างหน้าตาเหมือนอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมใส่ชุดเต่าเผากี่เผาบางคนก็เหมือนอาจารย์บรรยายธรรมเป็นลูกไฟที่พอจะถึงโลกเป็นโคมสีแดงและพอตกกระทบพื้นโลกกลายเป็นมนุษย์แต่ในแววตาของมนุษย์เหล่านี้คือไม่มีแววแห่งความเมตตาเลยผู้น้อยจึงถามพระอาจารย์จี้กงว่านี่คืออะไรเราซื้อชื่อไว้พระอาจารย์เมตตานี่คืออะไร พระอาจารย์จี้กงทรงเมตตาว่า นี่คือกองทัพหน้าแห่งพญามารและเหล่าอสูร กองทัพนี้เกิดขึ้นสะสมมาเป็นเวลานาน จากพลังงานด้านลบของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมอาจารย์บรรยายธรรมผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายในโลกมนุษย์นี้ส่งกลิ่นอายแห่งความไม่ดีจิตใจที่ไม่ดีการบำเพ็ญที่ไม่ดีจิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีพระอาจารย์บอกแบบนี้สรุปให้ผู้น้อยฟังว่าแล้วก็ไปรวมกันเป็นกลิ่นอายบรรยากาศที่ปกคลุมโลกนี้เต็มไปหมดเลยแล้วก็เมื่อได้มีบัญชาฟ้าประกาศสิทธิ์ในการกวาดล้าง นุษย์ที่มีจิตใจหยาบช้ากองทัพนี้จึงรวมกันเป็นกองทัพหน้าตกลงมาเป็นรูปร่างเหมือนมนุษย์อย่างที่ผู้น้อยเห็นแล้วจะกลับไปหาเจ้าของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดซึ่งไม่ว่าจะเป็นเตียนฉวนซือเจียงซือบุคลากรอาจารย์บรรยายธรรมหรืออะไรก็ตามจะกลับไปหาเจ้าของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนั้นแล้วร่วมมือกันทดสอบผู้บำเพ็ญทั้งหลาย หลังจากนั้นพระอาจารย์จี้กงทรงเมตตาว่า หลังจากที่กองทัพนี้ได้ส่งมายังโลกมนุษย์แล้วจะไปตามหาเจ้าของอารมณ์ที่เคยส่งไปพลังงานด้านลบนี้แล้วจะกลับไปสมทบกับการบำเพ็ญของเขาซึ่งยังเป็นมนุษย์อยู่ในปัจจุบันถ้าหากว่ายังไม่ปรับปรุงแก้ไขก็จะทำให้เขาเป็นเครื่องมือในการทดสอบคนอื่นไม่จะว่าจะเป็นการทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันในอาณาจักรธรรมการแข่งแย่งแข่งขันกันความไม่สามัคคีกันความแตกแยกบาดหมางก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการตั้งปณิธานตามบัญชาฟ้าประกาศสิทธิ์ในครั้งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราทุกคนต้องเคารพในปณิธานที่เราได้ตั้งไว้แล้วมุ่งมั่นตั้งใจชำระปณิธานให้สำเร็จเอาจิตใจยึดมั่นกับปณิธานที่ตนตั้งไว้อย่าวอกแวกอย่าไขว้เขวจะทำสำเร็จช้าหรือเร็วอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรให้เวลาถึง3 ปีด้วยกันใน3 ปีนี้ขอให้ศิษย์ทุกคนจงมุ่งมั่นตั้งใจบำเพ็ญหากรู้สึกจิตใจไม่สบายจิตใจไม่สงบขอให้ท่องบทสวดมนต์ของเทพเจ้ากวนอูจะช่วยขจัดเคราะห์ภัยได้เพราะเทพเจ้ากวนอูพระองค์ได้รับบัญชาฟ้าในการคุ้มกันจิตใจของผู้บำเพ็ญให้เกิดจิตสำนึกไม่กล้ากระทำผิดมีจิตหิริโอตตัปปะขอให้สวดท่องบทขอขมาของเทพเจ้ากวนอูทุกวันและบทสวดมนต์ของเทพเจ้ากวนอูด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจึงจะช่วยปกป้องเราได้รวมกับทัพของพระอนุตตรธรรมมารดาที่จะลงมาปกป้องมหาปณิธานของทุกคนที่ได้ตั้งไว้คนมีปณิธานข้อหนึ่งก็จะมีเทพฟ้าขุนพลฟ้าพิทักษ์ปณิธานลงมาพิทักษ์ปณิธานมี10 ข้อก็มี10พระองค์คุ้มครองปกปักรักษาพระอาจารย์ที่กงเมตตาบอกว่าอย่าได้หวั่นเกรงต่อทัพของพญามารขอให้เราตั้งใจรักษาปณิธานให้เหนียวแน่นเจริญปณิธานตามบัญชาฟ้าประกาศสิทธิ์แล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีในการบำเพ็ญพระอาจารย์บอกผู้น้อยอย่างนี้แล้วให้ผู้น้อยกลับไปยังแดนโลกพระอาจารย์พูดซ้ำๆกัน3 ครั้งว่ากลับไปรายงานต่ออาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมกลับไปรายงานต่ออาจารย์ถ่ ถ่ายทอดเบิกธรรมกลับไปรายงานต่ออาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและพระอาจารย์ก็พัด ผู้น้อยก็รู้สึกตัวอีกทีตรงโต๊ะทำงานเหมือนเดิมค่ะอาจารย์คะ อาจารย์จางเตียนชื่อเมตตาผู้น้อยรายงานเรื่องทั้งหมดที่ได้พบกับตัวเองมา
ครับ ตรงนี้ก็เบื้องบน จัดสรร ทำให้มีประจักษ์หลักฐานนะครับ อาจารย์พ่อบอกว่าถ้าเราฟังแล้วเนี่ยเราต้องเซฟไว้เผื่อเอามาส่งเสริมคนรุ่นหลังๆได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้หลักอิทัปปัจจยตาเนี่ยตรวจสอบว่า จริงไหม ที่สิ่งที่เราได้รับมาจริงไหมมีเหตุผลหรือเปล่าเงี้ย ได้รับการ ทดสอบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ผู้น้อยก็ได้รับการทดสอบครบทุกอย่างนะครับเรื่องนี้เรื่องการตั้งปณิธานแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ย คือทุกอย่างที่พูดเนี่ย มีประจักษ์หลักฐานแล้วก็ได้รับการทดสอบจริง ก็ทุกท่านถ้าเป็นภายในเราก็จะรู้ว่าพระผู้น้อยเนี่ยถูกทดสอบอย่างแบบว่าหนักมาก เกี่ยวกับเรื่องมหาอภัยทานนะครับเกี่ยวกับเรื่องมหาอภัยทานเนี่ยถูกทดสอบแบบว่า แต่พระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ย พระองค์ได้คุ้มครองไง พอพระองค์คุ้มครองเนี่ยอุปสรรคทั้งหลายก็มาลายไปตอนนี้ก็กลับเหมือนเดิม เพราะทุกคน ล้วนมีจิตใจดีงามนะครับเหตุ ที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะคือเขาแค่เป็นเครื่องมือของ โอปปาติกะหรือว่าพวกที่เขามีสี่ขันธ์น่ะเขามาอาศัยด้วยอาศัยแรงกรรมที่อดีตชาติที่เรามีร่วมกันเนี่ย เข้ามาแล้วก็มาทดสอบเสร็จเขาก็จากไปนะครับคือเขาทำหน้าที่ของเขาอะ ใน31ภพภูมิเนี่ย ภพภูมิที่ อยู่ในรูปของโอปปาติกะนี่เยอะมากนะครับ อย่างภูมิมนุษย์ภูมิเดรัจฉานภูมิที่มีกายสังขารเนี่ยมันมีแค่2อันเท่านั้นเองที่เราสามารถมองเห็นได้อะแต่ถ้าเป็นภูมิเทวดาเป็นภูมิ สัมภเวสีภูมิของเปรตอสุรกายอะไรอย่างเงี้ยเราจะมองไม่เห็น กลุ่มนี้ถ้าอยากมองเห็นก็ต้องไปฝึกเจโตนะครับถ้าฝึกเจโตเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้มีตาทิพย์หูทิพย์สามารถรู้ บุพเพสานุสติญาณได้ แล้วก็รู้จุตูปปาตญาณรู้อนาคตังสญาณเหมือนที่พระพุทธเจ้ารู้ว่าเนี่ยประเทศไทยในอนาคตเนี่ยถึงปี น้ำจะท่วม ถึงหน้าแล้งน้ำจะแห้งหน้าฝนน้ำจะท่วมเนี่ยพระองค์ก็ให้พิมพ์เขียวลายคันนาไว้เนี่ยที่จีวรนี่นะครับ พระองค์ให้พระสงฆ์เนี่ยเผยแพร่มา 2,000 กว่าปีแล้วแต่ก็ การเวลาก็ใกล้จะถึงจะต้องนำมาใช้แล้วนะครับตอนนี้ก็ การบริหารจัดการน้ำก็ คือสื่อไม่ใช่ทำคันนานะครับคือการเช่าทุ่งนาที่น้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยมาเก็บน้ำไว้ในจังหวัดที่ฝนตกเพื่อไม่ให้น้ำไหลไปท่วมจังหวัดอื่น ตรงเนี้ยมันก็มี ถ้าทำได้ปัญหาน้ำท่วมก็จะไม่มีการเฉลี่ยน้ำไปเนี่ย การชะลอน้ำอ่ะเนี่ยมันก็เป็นตารางแบบเนี้ยครับเนี่ยมันเป็นปริศนา อย่างปริศนาที่พระโพธิสัตว์ กวนอิมบอกว่าถ้าเรามีปณิธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองอันนี้น้อยก็ประสบกับตัวเองมาแล้วแล้วก็ได้ถูกทดสอบกับตัวเองมาแล้วแล้วก็ผ่านแล้วด้วย ก็รู้กันภายในนะครับถ้าอยากรู้ถามเป็นส่วนตัวได้ครับว่ามันเป็นยังไงการพูดเรื่องอจินไตยเนี่ยเดี๋ยวนี้พูดได้แล้วนะครับเพราะว่า สิ่งที่มองเห็นไม่ใช่ความจริงแล้วสิ่งความจริงคือมองไม่เห็นแต่เราต้องอาศัยศรัทธา เหมือนที่เราคิดว่า กิเลส มีอยู่ในตัวเรา เปรียบเหมือนเราคิดว่าในบ้านของเราเนี่ย มีกระแสไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลาก็ใช่ครับไม่ได้ผิดละมันมีอยู่ตลอดเวลาเหมือนขันธ์ห้าเรามีกิเลสอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่ที่มาของเขา ก็มีทีนี้ถ้าเราแก้เหตุอย่างในวัฏสงสารเนี่ยวัฏสงสารเนี่ยจะมีวิบากกิเลสกรรม สิ่งที่ต้องแก้คือวิบากซึ่งไม่มีใครพูดถึงเนี่ย ก็ถ้าเราเรียนรู้เรื่องอิทัปปัจจยตาเนี่ยเราจะแก้ได้ เมื่อเราแก้แล้วเมื่อเราศรัทธาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาต่อ พระองค์การสวรรค์เนี่ย เราก็สามารถไป สถานธรรมขอรับธรรมะเอากิเลสกรรมวิบากออกได้ เมื่อเอาออกแล้วเนี่ย ชะตาชีวิตของเราก็จะดีขึ้น เราจะไม่ถูกทดสอบหนักเพราะว่าพระโพธิสัตว์ก็จะคุ้มครองไงถ้าเราไม่เอาออกเนี่ย บางทีเราถูกทดสอบเนี่ย จะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกโอปปาติกะเนี่ยเขาอาศัย เศษกรรมที่เรามีต่อกันเนี่ย ตัวอย่างเช่น เรากับคู่กรณีของเราเนี่ยในสถานธรรมเนี่ย มีวิบากกรรมเล็กน้อยที่จะต้องมาสะสางกันใช่ไหมโอปปาติกะเนี่ยเขาก็มาเสริมให้ เรามี50เขามาเสริม50โอ้ยทะเลาะกัน บ้านแตกสถานธรรมแยกเลยเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ผู้น้อยพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง เราเห็นอะไรอะเราอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น ด้วยวิบากกรรมอ่ะ ถ้าเราไปคุยกับสายพระเนี่ยที่ท่านไม่กล้าพูดอ่ะเพราะว่าพระเนี่ยจริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยเขาห้ามพูดไง เพราะว่าเรื่องอจินไตยเนี่ยพระจะไม่พูดเพราะถ้าพูดแล้วเนี่ย มันจะทำให้คนคลายความเชื่อถือเหมือนสถานธรรมเนี่ยเขาจะไม่นิยมใช้พิธีกรรมใช่ไหมเขากลัวคนจะติดยึดแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะแต่ตอนนี้มันก็ต้องกลัวไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะคือกันไว้ก่อน ก็เหมือนเนี่ยที่มันมีเรื่องเล่าตั้งแต่โบราณนะครับ มีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งอ่ะมีพระ หลวงพ่อวัดหนึ่งอ่ะ เขาปฏิบัติดีมากเลย มาวันหนึ่งมีเด็กข้างวัดอ่ะ เขาเกิดท้องขึ้นมา ใช่ไหม พ่อแม่เขาเป็นคนดุไง ถ้าเขาบอกพ่อแม่เขาว่าเขาไปท้องกับสามีเขาอะสามีลับๆของเขาอะนะ พ่อแม่เขาอาจจะไปฆ่าสามีเขา เขาจึงต้องอาศัยบารมีของพระ ที่คนนับถืออะ เขาก็บอกว่าเขาว่าท้องกับพระ พ่อแม่เขาก็ไปยุพวกคนในหมู่บ้านอ่ะไปทุบตีพระ พระเขาบอก เป็นอย่างนี้เอง เป็นเช่นนี้เองพระเขาพูดได้แค่นี้ แล้วก็ตีพระไล่พระอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่มา คลอดออกมาแล้ว ก็ไม่เหมือนพระนะเอาลูกไปให้พระเลี้ยงพระก็เลี้ยง วันหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นนะเขาก็สำนึกใช่ไหมเขาก็สารภาพกับพ่อแม่เขาว่าไม่ใช่อะเขาไปท้องกับคนขายปลาข้างบ้านเนี่ยแต่พ่อเขากลัวพ่อแม่ไปทำร้ายคนขายปลาเขาเลยต้องบอกท้องกับพระ พ่อแม่ก็สำนึก บอกชาวบ้านไปขอขมาต่อพระ แล้วก็เอาลูกมาเลี้ยง พระก็บอกว่าเป็นเช่นนี้เองเหรอ พระท่านไม่ว่าอะไรเพราะตรงเนี้ยท่านรู้ไงมันเป็นวิบากกรรมของท่าน เหมือนกับพระที่ประเทศไทยหลายๆรูปอะเจอวิบากกรรมก็ต้องเป็นลักษณะเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเรารู้เท่าทันวิบากกรรมนะเราแก้แต่ต้นเหตุซะ ปัญหานี้จะไม่เกิดนะครับนะ มันก็มีประจักษ์หลักฐานมากมายอะถ้าใครเข้าใจตรงเนี้ย ว่าวิบากกรรมสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีจริงแก้ได้จริง เขาก็ต้องทำ เหมือนการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเอากิเลสกรรมวิบากออกได้จริง เพราะว่าพระอาจารย์ให้เครื่องมือนี้มาเนี่ย3ใบคำขอเนี่ยใช้ได้ทั้ง3ใบใช้ได้จริงๆ5ปณิธานก็ใช้ได้จริง คือหลายคนไม่เคยใช้ใบที่3หลายคนไม่เคยตั้งปณิธานข้อที่5 แล้วเราเข้าใจผิด การเข้าใจผิดเนี่ย มันก็ทำให้ไฟเฝฮะแต่นี้ว่าเวลานี้ฟ้าเปิดแล้วครับสามารถทำได้ ครับใช้เวลาอาวุโสมามากแล้วหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัยขอให้ทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ